ใครที่ชอบอ่านนิยายดราม่าแบบมีเรื่องให้ปวดหัวเข้าเส้น ความสัมพันธ์แบบระยงระยาง พันวนไปวนมา แล้วก็มีเรื่องคิดตลอดทั้งเรื่อง ห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดชื่อเรื่องว่ายิ่งใกล้ยิ่งไม่รู้จัก คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมย์กับไทม์เนี่ยรู้จักกันมานานแล้วก็รักกันมาก ในวันเกิดของไทม์เมย์ตั้งใจที่จะทำเค้กเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์ไทม์ถึงที่ แต่ว่าโชคดันไม่เข้าข้าง เมย์ดันเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำพ่อของเมย์เสียชีวิตทันที แต่เมย์และแม่มีคนช่วยไว้ได้ทัน และได้รับการรักษาจากการช่วยเหลือของแม่ของไทม์แต่ว่าไทม์ดันไม่รู้ ผลของอุบัติเหตุทำให้เมย์หายไปจากไทม์เป็นคนต้องเก็บตัว panic และต้องใช้ระยะเวลาในการรักษามากถึง 3 ปีจนกว่าจะกลับมาเป็นคนปกติได้ หลังจากนั้นเมย์ตัดสินใจที่จะกลับมาหาไทม์อีกครั้งหนึ่ง การกลับมาของเมย์สร้างความไม่พอใจให้กับไทม์เพราะว่าเมย์กลับมาในฐานะคู่หมั้นทำให้ไทม์รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่ไทม์เลือกปฏิเสธการแต่งงานกับเมย์ทำให้อาการของแม่เมย์ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เมย์มีอีกหลายเรื่องราวที่ต้องพบเจอ แต่ว่ากลับไม่มีใครรู้ เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นยังไง 3 ปีที่หายไปเมย์หายไปทำอะไร เมย์จะสามารถใช้ชีวิตยังไงต่อจากนี้ สามารถติดตามอ่านได้ที่Joylada